พระอาจารย์ครับขอโอกาสครับ ผมกับน้องขอสาธยายพระสูตรให้แม่นะครับ
หมดความพอใจก็สิ้นทุกข์
นาติยาอาสติอาคติคตินโหติ เมื่อความน้อมไปไม่มีการมาและการไปย่อมไม่มีอาคติคติยาอาสติจุตูปปาโตนโหติเมื่อการมาและการไปไม่มีการเคลื่อนและการเกิดขึ้นย่อมไม่มี จุตูปปาเตอสติเนวิทานาหุลังณอุภยมันตะเล เมื่อการเคลื่อนและการเกิดขึ้นไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ละ